จำได้อยู่ไม่ต้องนะคะสวัสดีฮารุกะปุณเกตออเดแล้วก็ใบข้าวด้วยนะคะ วันนี้ในคาบโฮมรูมนะคะสิ่งที่มิจะแจ้งพวกเราก็คือเราเรียนมา1สัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ1สัปดาห์แล้วเป็นยังไงบ้างลูกเหนื่อยไหม ยังไหวอยู่ไหมคะ มีการบ้านหรือยังเริ่มมีการบ้านหรือยัง เริ่มมีแล้วใช่ไหม ทำหรือยังมีการบ้านแล้วทำหรือยังคะ โอเคน่ารักมากนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนก็เรียนไปหลายวิชาเนาะมิกก็ได้คุยกับครูผู้สอนของพวกเราในบางรายวิชาเขาก็บอกว่า นักเรียนชั้นม.2/1 น่ารักตั้งใจเรียนนะคะเป็นพอได้ยินแล้วรู้สึกโอเคนักเรียนของเราน่ารักนะคะเขาก็ชมมาว่าพวกเราถึงเราจะมีจำนวนไม่เยอะแต่ว่า ความตั้งใจเรียนความน่ารักของเราอ่ะ มันโอเคมากๆนะคะก็มีคุณครูที่เขาชมมานะคะ มิตรจากที่มิตรสอนเองมิตรก็รู้สึกว่าพวกเราน่ารักนะเวลาที่สั่งงานอะไรเราก็ ไม่เชิงสั่งงานหรอกเขาเรียกว่าอะไรนะพอขอความร่วมมือทางการเรียนอ่ะหนูก็ให้ความร่วมมือทางการเรียนอยู่ตลอดนะคะในทุกๆเรื่องเลย วันนี้มิตรปี นักเรียนได้ดูไลน์กลุ่มเราไหมคะว่าวันนี้นักเรียนมีการ สลับคาบเรียนได้ดูไหมเอ่ยในคาบที่3ได้ดูนะคะคาบที่3จากปกติหนูจะเรียนวิชาคณิตเสริมใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนไปเรียนเป็นวิชาอะไร เรียนเป็นอะไรแทน เป็นคณิตชั้นสูงของมาสเตอร์กมลมาสเตอร์กมลหรือมิตรกมลมิตรใช่ไหม มิตรกมลหรือเปล่ามาใช่ไหม ไม่ได้ก็คือครูที่โรงเรียนเรามีกมล2คนไงแล้วมินก็ไม่รู้ว่าเป็นมาร์ทหรือเป็นมิตรนะคะคนที่สอนพวกเราโอเคมาร์ทนะอย่าไปเปลี่ยนเพศให้เขานะ โอเคเป็นมาสเตอร์กมลสอนนะคะก็อย่าลืมนะคาบ3จากที่จะเข้าของมิตรต่ายนะคะก็เปลี่ยนไปเป็นมาสเตอร์กมลแทนนะ แล้วก็ได้ดูในกลุ่มไลน์ที่มิตรแจ้งไหมคะว่า ตั้งแต่วันที่22ถึงวันที่เท่าไหร่นะที่ ให้มารับอุปกรณ์การเรียนได้ ได้ดูไหมคะที่เป็นประกาศ ได้ดูนะคะไหนใครยังไม่ได้ดูเอ่ยมีไหม มีไหมคะลูก ในไลน์กลุ่มนะคะมีแจ้งไปทั้ง2ไลน์เลยนะคะถ้าหนูสังเกตนะก็คือ วันที่ 22ถึง26 พฤศจิกายนนะคะ เวลา 8:30 ถึง บ่าย 3 นะคะให้นักเรียน ไม่ใช่นักเรียนก็ได้ผู้ปกครองก็ได้นะคะ ของนักเรียนมัธยมชั้นปีที่1ถึงปีที่4เนี่ย ให้มารับอุปกรณ์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าอะไรนะ ให้รับเอกสารประกอบการเรียนได้นะคะให้มารับเอกสารประกอบการเรียนซึ่งถ้านักเรียนอยากดูอีกทีนึงก็ ไปดูในกลุ่มไลน์นะคะมีแจ้งไปทั้ง2กลุ่มไลน์เลยนะคะหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะมีคนที่แบบแสดงความคิดเห็นมาในรูปที่มิตรโพสต์นะคะเป็นหัวใจเป็นไลค์มาก็แสดงว่านักเรียนรับทราบแล้วนะ รับบริเวณไหนก็คือบริเวณโถงหนึ่งนะคะ ทีนี้มีใครมีข้อสงสัยมีข้อสอบถามไหมเอ่ย มีไหมคะ ทีนี้ ไม่มีนะทีนี้ในระหว่างที่เราเรียนเนี่ย ที่เขาขึ้นสไลด์นะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะก็คือ คาบเรียนของหนูนะมิตรมองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเรียนเนี่ยเราจะต้องจำได้ว่าวันนี้ในคาบนี้เราเรียนอะไรนะคะ อย่างวันจันทร์ปกติคาบที่3หนูจะเรียนคณิตเสริมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะ มีการสลับคาบนะคะก็คือเปลี่ยนจากคาบ คณิตเสริมนะคะไปเป็นคาบคณิตชั้นสูงแทนนะคะและเดี๋ยวจะมีการ คืนคาบนะคะคืนคาบก็คือเดี๋ยวหนูจะได้มาเรียนคณิตเสริมอีกครั้งนะคะ ในวันพฤหัสที่7เดี๋ยวขอโทษค่ะวันพฤหัสคาบที่7นะคะเนี่ยคาบขอโทษนะคาบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไฮไลท์ให้ วันนี้คาบนี้นะคะหนูจะเปลี่ยนมาเรียนตัวนี้แทนนะคะ ก็คือเป็นการสลับคาบกันของสองคาบนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะไม่ได้เรียนคณิตเสริมเราจะเรียนคณิตชั้นสูงนะคะก็เป็นของมาสเตอร์กมลแล้วเดี๋ยวในวันพฤหัสนะคะที่25นะคะ จากที่คาบ7เนี่ยหนูจะเรียนคณิตชั้นสูงหนูจะไปเรียนคณิตเสริมแทนอันนี้เข้าใจใช่ไหมคะลูก โอเคนะคะโอเค ถ้าไม่มีใครมีข้อสงสัยก็จะมีการสลับคาบกันเท่านี้นะคะแล้วก็ มีอีกไหมมีชั่วโมงที่สลับคาบอีกไหมม.2/1 ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ วันนี้มีแค่คาบนี้แหละแล้วก็รู้สึกว่า เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยมีการสลับคาบ 9จำได้ไหมคะ คาบ9ที่เป็นภาษาไทยสลับกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยววันศุกร์นี้นะคะ คาบที่7เนี่ยคาบเนี้ย เดี๋ยวหนูจะสลับไปเรียน รู้สึกว่าหนูจะสลับกับวิชาสังคมใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิภาษาอังกฤษ ถูกไหมภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใช่ไหมคะที่สลับกันแล้วเดี๋ยววันศุกร์เนี้ยค่ะ จากที่หนูจะเรียนภาษาไทยในคาบนี้นะหนูจะเรียนภาษาอังกฤษแทนนะคะ อันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบว่าในสัปดาห์นี้มันมีการสลับคาบอะไรบ้างถ้านักเรียนจำไม่ได้ในกลุ่มของเราจะมีข้อมูลไว้ทั้งหมดเลยนักเรียนไปเลื่อนดูก็ได้นะคะ มันรู้สึกว่าเหงื่อเม็ดไหลเป็นน้ำมันพรายแล้วนะตอนนี้ ดูสิ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะสภาพมิตรนะไม่ไหวแล้วนะคะร้อนมาก ที่บ้านนักเรียนร้อนไหมคะ จริงๆหน้าเนี้ยมันต้องเป็นหน้าอะไรคะลูก หน้าหนาว หน้าหนาวแต่ตอนเนี้ย ไม่สัมผัสถึงความหนาวเลยสักนิดเดียวนะคะไม่สัมผัสถึงบรรยากาศความหนาวเลยนะคะแต่ก่อนตอนเด็กๆมันมีหน้าหนาวนะ หน้าหนาวเนี่ยเราจะต้องเตรียมเขาเรียกว่าโลชั่นทาผิวใช่ไหมคะ ลิปมันกันปากแตกนะคะ ซึ่งก่อนจะเข้าเดือนพฤศจิกา มิก็ซื้อเอาไว้นะ ซื้อลิปมันเอาไว้เพราะเราเป็นคนรักสวยรักงามมาเราก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวปากเราจะแตกนะ สรุปไม่ได้ใช้เลยนะคะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เพราะมันร้อนร้อนทุกวันเลย บ้านใครมีบ้านใครหนาวไหมคะลูกหนาวบ้างไหม ไม่หนาวเลยนะคะ ไหนใครไปลอยกระทงมาบ้างได้ไปลอยกระทงไหม คุณไปลอยกระทงที่ไหนมาลูกคุณไปลอยที่ไหนมา
ลอยอยู่คลองหน้าบ้านตรงนี้
ลอยคลองหน้าบ้านโอเคนะปลอดภัยลูกปลอดภัยไหนใครไปลอยกระทงมาอีกกดยกมือในซูมขึ้นมาก็ได้เพราะบางที มิดมองไม่เห็น มีใครไปลอยมาอีกเกดได้ไปลอยมาไหมลูก มีเกดไปลอยกระทงเกดไปลอยที่ไหนมาลูก
ไปลอยที่ร้านอาหารค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับมีแม่น้ำอยู่ตรงแถวๆนั้นค่ะ
อ๋อ โอเคก็คือมันเป็นร้านอาหารที่มีแม่น้ำให้เราลอยใช่ไหมคะฮารุกะได้ไปลอยมาไหมลูกได้ลอยกระทงเปล่า ไม่ได้ลอย โอเคค่ะสตางค์ได้ลอยกระทงไหมลูก
ไม่
ไม่เลยใช่ไหมคะอ๋อเดย์ไปลอยกระทงมาหรือเปล่า ไม่ได้ไปนะคะใบข้าวไปลอยกระทงหรือเปล่า ไม่ได้ไปนะคะก็คือเอาจริงๆอ่ะในสถานการณ์นี้ส่วนใหญ่ หลายๆพื้นที่เขาก็ไม่จัดนะคะไม่จัดลอยกระทงเพราะว่าโควิดมันยังไม่เบาเลยนะคะแต่บางพื้นที่ก็มีการจัดซึ่งถ้าเอาไปจริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ ไปได้แต่ว่าไปแล้วหนูก็ต้องทำไมคะลูก ไปแล้วต้องทำไมเวลาที่เราไปสถานที่เสี่ยงๆ อุ้ย ได้ยินเสียงแมวไหม มีความแบบแมวเข้ามาในห้องนะ <laughs> มีความตามเลยนะ <laughs> แล้วรู้ไหมว่ามีแบบมีวันศุกร์ใช่ไหมมีกลับบ้านที่บินมีบ้านที่สามโคกอีกหลังหนึ่งมีกลับบ้านใช่ไหม ให้ทางมีกลับไปทำอะไรเดี๋ยวจะโชว์ของ มีความอยากอวด จะแหละ กลับบ้านไปเอาอาหารแมว <laughs> กลับบ้านไปห่ออาหารแมวจากที่บ้านมาลงทุนแบบ ไปกลับ40 กิโลอ่ะไปเอาอาหารมาให้แมวนะ <laughs> รู้สึกว่ามันน่าสงสารอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว แทบจะเป็นเพื่อนเล่นกับมันแล้วนะคะไอเหมียวนี่ <laughs> โอ้ย สอนอยู่ถอยไป นะคะมันอยากมาเล่นด้วย <laughs> มันอยากมาสอนด้วยโอเค โอเคเอ้า น่ารักไหมคะนักเรียนเคยฟังเรื่องแมวไหม เขาบอกว่าแมวอ่ะมันเป็นสัตว์ที่มี9ชีวิต จะฟังเรื่องนี้ไหมคะ อยากฟังนิทานไหม ไม่เล่าให้ฟังหรอกอยากฟังแต่ไม่เล่าให้ฟังหรอก <laughs> ไม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังภาพอื่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยว อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องแมวเก้าชีวิตให้ฟังในคาบอื่นแต่ตอนนี้ขอจัดการแมวก่อนไปทางนู้น โอ้ยขนเต็มตัวเลยนะคะ ในบ้านใครเลี้ยงแมวบ้างหนูเลี้ยงแมวไหมลูก จริงๆแมวมันเป็นสัตว์น่ารักนะแต่ว่าถ้า เราเล่นกับมันมากเกินไปมันก่อให้เกิดโรคได้นะคะ เช่น หืดอะไรนะ หอบหืดจะบอกว่าหืดหอบโรคนี้ไม่มีนะ หอบหืดนะคะหอบหืดถ้าสมมติว่าขนแมวมันเข้าจมูกเราเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นหอบหืดได้ซึ่งตอนเด็กๆมิดไม่เคยเป็นเพราะว่ามิดชอบเล่นกับแมวมาก รู้สึกว่ามันน่ารักนะคะมันน่ารัก มันก็พยายามนะเดี๋ยวมิดจะให้ดูนะคะว่ามันแทบ จะมาสอนแทนมิดแล้วนะคะไป <laughs> มันอยากเห็นหน้านักเรียนแน่เลยนะบอกมิดบอกว่าห้องนี้นักเรียนน่ารักนะมันคงแบบอยากมาดูด้วย ตอนนี้เหลือเวลาอีก4 นาทีนะคะ4 นาทีเพราะว่ามีจะพูดถึง 8:20 พอนะคะ 8:20 แล้วอีก10 นาทีก่อนคาบแรกหนูจะได้ไปเตรียมตัวเรียนนะคะ โอ้ย ขนเต็มตัวเลย ไหนมีใครละเมอร้องเพลงลอยกระทงหรือเปล่า มีใครเอาไปละเมอต่อไหมคะเฮ้ยมิจะบอกว่ามิไปเปิดดูวิดีโอย้อนหลังใช่ไหมมิตลกมากเลยอ่ะมิรู้สึกว่ามันแบบ เป็นเพลงลอยกระทงเวอร์ชันที่ตลกมากนะ <laughs> แบบเอ้ยเรามีความสุขกับการร้อง มันไปแล้วนะคะคุณเหมียวมันไปแล้ว วันพฤหัสเราจะเจอโฮมรูมอีกหนึ่งครั้งนักเรียนอยากทราบเรื่องอะไรไหมคะมีจะหาข้อมูลมาให้ มีไหมเอ่ย หรือว่าอยากได้แบบว่าเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเรื่อง สาระความรู้ทั่วไปอย่างเรื่องแบบเรื่องแมวเก้าชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องเล่าที่สอดแทรกความรู้นะเม็ดมองแบบนั้นนะคะบางเรื่องมันเป็นเรื่องเล่าที่สอดแทรกความรู้ซึ่งบางทีเราก็ไม่เคยได้ยินนะคะ บางทีเราก็ไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้แต่ว่าพอได้ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมันสุดยอดมันมหัศจรรย์มากเลยนะคะมันเป็นเรื่องที่ กึ่งความเชื่อกึ่งความเชื่อกับ มันเป็นอะไรที่บางอย่างวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไม่ได้นะคะยิ่งถ้าใครเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรนะสายมูเตลูรู้จักคำว่าสายมูเตลูไหมคะ สายมูเตลูก็คือสายที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องดวงอะค่ะจะทำอะไรก็จะดูเรื่องดวงเป็นหลักเช่นเฮ้ยวันนี้เสื้อสีอะไรมงคลต้องใส่สีนั้นตัดเล็บวันไหนดีสระผมวันไหนดีเย็ดยิ้มนี่เก๊เป็นสายมูเตลูหรือเปล่าหรือไม่ก็พ่อแม่หลายๆคนจะเป็นสายนี้นะคะ ซึ่งไม่ต้องมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่อย่างนักเรียนอาจจะไม่ใช่สายนี้ก็ได้นะคะ จะหมดชั่วโมงแล้วนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนการมีก็ฝากไว้แล้วกันนะคะว่า คำคมของนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้มีชื่นชอบเขามากนะคะ และมิก็จะยังคงที่จะแบบ นำเสนอคำคมของเขาอยู่ตลอดนะคะ ก็คือโทมัสเอดิสันนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ประวัติเขานักเรียนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะคะ หรือว่าถ้าวันไหนมิมีเวลามิจะเล่าประวัติเขาให้ฟังนะคะ ก็คือเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากนะคะ เป็นผู้ที่จดลิขสิทธิ์ของหลอดไฟเป็นคนแรกเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เขาทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเขาจะไม่ท้อแล้วเขาก็จะสู้ต่อไปนะคะ โดยคำคมหนึ่งที่น่าจะยึดถือมากๆนะคะ ก็คือความอ่อนแอที่มันใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ก็คือการยอมแพ้นะคะ แล้ววิธีที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้มันสำเร็จได้ก็คือการลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทำอะไรไม่สำเร็จ เราทำอะไรไม่ได้ เรารู้สึกว่ามันยากนะคะ หนูพักได้ หนูหยุดได้ แต่หนูอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ พักแป๊บหนึ่งแล้วลองสู้ใหม่ ลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วสักวันหนึ่งมันก็จะสำเร็จได้นะคะ อย่างรายวิชาที่พวกหนูเรียนเหมือนกัน ถ้าวิชาไหนที่มันยากยากมากๆเลยไม่ไหวนะคะ พักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วลองใหม่ก็ทำได้ ถ้าสมมติว่า แต่ถ้านักเรียนรู้สึกว่ามันเกินความสามารถมันไม่ไหวจริง ๆ นักเรียนสามารถทักหามิตรได้ตลอดเลยนะคะ ทักมาไลน์ส่วนตัวทักมาขอความช่วยเหลือได้ตลอดนะคะอ่ะฝากอีกเรื่องหนึ่งจะไปละนี่จะปิด โฮมรูมแล้วนะ วันนี้นะคะอลิสทักมาหามิตรบอกว่าเขาลานะคะอลิสลาไปต่างจังหวัดดังนั้น ถ้าสมมติว่า คาบไหนที่เขาเช็คชื่อนะคะ ก็ฝากแจ้งให้มิตรด้วยนะคะ ว่าอลิสลาไปต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าบางคาบอลิสก็จะเข้าอยู่ถ้าเขาสะดวกที่จะเข้า แต่ว่าถ้าเขาไม่สะดวกเข้าถ้า ผู้สอนถามก็บอกว่าเพื่อนลาไปต่างจังหวัดนะคะ วันนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมคะลูก8:20แล้วนะคะ หมดเวลาโฮมรูมของมิตรแล้ว มีใครมีข้อสงสัยไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ดังนั้นวันนี้ตั้งใจเรียนนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจต้องการความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอยากสอบถามอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนนอกเหนือจากเรื่องเรียนก็ได้นะคะ ทักมาหามิตรได้ตลอดเลย ถือว่าเราเป็น ที่ปรึกษากันแล้วมีอะไรก็ปรึกษาได้ทุกๆเรื่องนะคะ วันนี้ก็มิตรจบคาบโฮมรูมเพียงเท่านี้นะคะ ลูกดูแลตัวเองด้วยนะคะ ตั้งใจเรียน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูกค่ะ สามารถทยอยออกได้เลยนะคะ